ครับสวัสดีพี่น้องนะครับพี่น้องทหารบกนะครับรวมถึงทหารเรือทหารอากาศด้วยนะฮะก็ตำแหน่งยอดฮิตเลยนะครับที่ทหารโอนย้ายมาอบต.นะครับก็คือเจ้าพนักงานป้องกันนะครับ ก็มีคำถามมามากมายนะครับว่าต้องใช้วุฒิอะไร นะครับคลิปนี้มีคำตอบครับ ขั้นต้นเลยนะครับเราต้องสำรวจวุฒิของตัวเองก่อนนะครับว่า จบวิชาชีพมาไหมช่างนะครับช่างสาขาใดก็ได้นะครับ ที่ขึ้นต้นว่าช่างนะครับอย่างเช่นก็ช่างโยธาช่างกล ช่างยนต์ ช่างเชื่อม ช่างโลหะรวมถึงช่างอื่นๆนะครับก็ รวมจะเป็นช่างแม่พิมพ์ ช่างจักรกลหนักนะครับแล้วก็ช่างกลเกษตร หรือจะเป็น ช่างไฟฟ้านะครับ ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ใช้ได้นะครับ ตั้งแต่ปวชเลยนะฮะปวชถึงปวสเลยนะครับปวชก็ได้ปวสก็ได้นะครับ ส่วนผู้ที่จบม.6 นะครับหรือม.3 นะครับก็อย่าน้อยใจนะครับก็ไปเรียนเสาร์อาทิตย์เอาครับเรียนช่าง นะครับเรียนช่างก็ได้ครับ เรียนช่าง ช่างเชื่อมช่างยนต์นะครับ หรือผู้ที่จบม.6 นะครับก็ นะฮะมาอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับแต่ต้องนะครับ คือระวังไว้เลยครับก็ต้องไปอบรมคอม12ชั่วโมงนะครับที่หน่วยงานกพ.หรือรัฐรับรองนะครับ ส่วนคำว่าโอนย้ายนะครับโอนนะครับโอนก็คือโอนมาทั้งอายุราชการแล้วก็ เงินเดือนณขณะนั้นด้วยนะฮะ ก็เข้ามาในระบบแท่งนะครับแท่งของ ท้องถิ่นนะครับก็จะมีระดับปฏิบัติงาน ชั้นงานอาวุโสนะครับไล่ตามระดับนะครับ ก็ให้เข้ามาในแท่งท้องถิ่นเนี่ยก็คือ ให้ได้ไม่ต่ำกว่านี้และไม่สูงกว่านี้นะครับก็คือเงินเดือนนะครับสมมุติว่า 13,040 บาทนะครับเงินเดือนของทหาร 13,040 บาทแต่มาท้องถิ่น เหลือ 13,000 บาท นะครับก็ลดลง40 บาทนะครับประมาณนี้ครับให้มันอยู่ในขั้นของแท่งของท้องถิ่นได้นะครับ ส่วนเรื่องตำแหน่งอื่นๆนะครับเดี๋ยวก็เม้นกันเข้ามาเลยนะครับว่า ตำแหน่งไหนที่จะมาได้วุฒิม.6 นะครับก็คือธุรการนะครับพัสดุ นะครับที่อบรมคอมที่2ชั่วโมงมานะครับ ก็เม้นถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนเรื่องการโอนย้ายหรือขั้นตอนต่างๆนะครับเดี๋ยวผมทำ ใน EP ต่อไปนะครับว่าต้องทำแบบไหนบ้างขั้นต้นนะฮะอันนี้บอกเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับขั้นต้นก็เราต้องไปถามที่อบต.นั้นๆนะครับหรืออบท.หรือเทศบาล นั้นๆนะครับว่ามีตำแหน่งป้องกันว่างไหมและพร้อมยินดีที่จะรับโอนไหมเราเข้าไปถามเขานะครับเข้าไปถามเขาโดยด้วยวาจาก่อนนะครับ แล้วค่อยทำหนังสือ สอบถามไปนะครับ เดี๋ยว EP หน้านะฮะก็จะมาตอบอีกเรื่อยๆนะครับก็เม้นกันเข้ามาได้ครับว่าต้องการให้อธิบายแบบไหนอะไรยังไง ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะส่วนตัวผมมาเป็นทหารบกนะครับ โอนย้ายมาเป็นป้องกันนะครับได้8ปี แล้วก็ โอนย้ายมาเป็นนายช่างเครื่องกลนะครับได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับนี่นะฮะก็การพัฒนาของผมก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะผมเน้นตรงที่ผมถนัดที่สุดนะครับแล้วก็ตรงตามวุฒิที่สุดนะครับส่วนพี่ๆน้องๆนะครับ สนใจนะครับหรือ อยากอยู่กับครอบครัวแล้วก็อยากอยู่กับพ่อแม่ดูแลพ่อแม่บิดามารดานะครับก็ สอบถามเข้ามาได้ครับแล้วก็ ผมยินดีที่ให้คำแนะนำนะครับ สำหรับการโอนย้ายข้าราชการทหารมาท้องถิ่นนะครับ สำหรับ EP หน้านะครับเดี๋ยวจะมาพูดเรื่อยๆครับเกี่ยวกับโอนย้ายท้องถิ่นนะครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวทหารบกครับสวัสดีครับ